ครับสิบ สิบ สิบครับ วายมาแล้วครับสามร้อยหกสิบแปดบาทครับอีกแล้วเจ็ดร้อยยี่สิบบาทโอ้โหช็อตนี้อีกห้าร้อยอีกยี่สิบไปอีกไปอีกอย่าหยุดร้อยยี่สิบไปอีกร้อยหกสิบแปดโอ้โหเท่าไหร่ สองพัน กว่าแล้วเนี่ย เงินรางวัลก้อนโตซะด้วย สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับวันนี้ผมมาอยู่กันกับเกม Wild Bandito นะครับผมนะฮะเป็นเกมสล็อตเกมใหม่จากค่าย พี จี กันเช่นเคยนะครับวันนี้ผมมีทุนมาที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับแล้วก็จะ bet ตาละยี่สิบแปดบาทนะฮะอ่ะเมื่อกี้ได้ไปละเก้าสิบแปดบาทครับขอปั่นไปก่อนนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าวันนี้อาจจะเกลือหรือเปล่านะฮะ อ่าอีกยี่สิบห้าบาทนะครับผมไปปั่นกันไปยาวๆใครที่สนใจนะครับอยากได้เครดิตฟรีนะครับผมสามารถ add ไลน์ไปสมัครกันได้เลยนะครับรับฟรีหนึ่งร้อยบาทนะครับไม่ต้องไลค์ไม่ต้องเมนต์ไม่ต้องแชร์นะครับรับไปทันทีเลยนะฮะ กดไปได้เลยครับผมบอกเลยว่าเว็บนี้นะครับระบบฝากถอนอัตโนมัติด้วยนะครับเอา scatter มาหรือเปล่าครับจังหวะนี้มาหน่อยมาหน่อยไม่มาครับปั่นต่อไปครับมาอีกสิบหกบาทแตกรัวๆนะครับเกมนี้คือผมชอบเล่นเกมผมชอบเล่นเกมสล็อตที่เวลามันแตกแล้วมันจะมีข้างบนร่วงลงมานะครับมันทำมันจะทำให้เราเอ่อ มีโอกาสที่จะได้รางวัลเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็บ่อยมากขึ้นด้วยนะครับอันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามัน combo เรื่อยๆนะครับอัตราการคูณด้านบนเนี่ยจะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ขอปั่นไปครับปั่นไปก่อนมาอีก สองจุดแปด บาทวายมาอือช็อตนี้สองร้อยเก้าสิบบาทฮะ รวมทั้งหมดสองร้อยเก้าสิบสี่บาทฮะ นี่ฮะที่ผมชอบแบบนี้แหละนะครับ ลองจากเกม Dragon Head ก็เกมนี้เลยครับแล้วก็อีกเกมหนึ่งก็คือเกมไอโจรสลัดนะครับ นี่ครับมาอีกห้าสิบหกบาท เกมนี้คือเกมแนวเดียวกับเกมโจรสลัดนะครับบอกเลยว่าค่าย พี จี มีเกมให้เล่นเยอะมากนะฮะเล่นกันเพลินๆปั่นกันทั้งวันครับ แล้วก็ rate เนี่ยปล่อยแตกดีมากนะครับ ปั่นไปครับ ขอ scatter สักทีเถอะ บอกเลยวันนี้อ่ามาอีกครับวายมาหรือเปล่า combo ไปอีกครับเห็นบ้างมันจะคูณเรื่อยๆนะฮะคูณสามไปแล้วครับ มาอีกครับรวมเป็นแปดสิบเก้าบาทครับช็อตนี้ปั่นไปต่อครับไม่รอแล้วนะ ปั่นต่อไม่รอแล้วนะแตกอีกแล้วครับห้าสิบหกบาทเห็นปะมาอีกแล้วอีกหนึ่งร้อยยี่สิบหกบาทนะฮะ โอเคครับหนึ่งร้อยแปดสิบสองฮะรวมยอดปั่นต่อครับ ยังไม่จบฮะวันนี้จะเอาไอไอ scatter แตกให้ได้เอา free spin แตกให้ได้ฮะ ปั่นไปต่อครับมาอีกวายมาอือทั้งกระดานหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่บาทรวมเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทนะฮะปั่นไปต่อครับ โอ้โหดูฮะ spin ครั้งละยี่สิบแปดบาทนี่ได้ได้ได้ตาละร้อยร้อยห้าสิบร้อยแปดสิบนี่คุ้มอยู่นะครับ นี่ฮะ ถ้าคูณเมื่อไหร่นะบอกเลยว่า บอกเลยว่ามีเจ็บ อ่ะขอเพิ่ม bet หน่อยแล้วกันเอาสักแปดสิบไหนลองดูซิ ปกติผมไม่เคยเล่น bet เยอะขนาดนี้นะวันนี้เดี๋ยวขอลองแปดสิบบาทดูหน่อยฮะว่าจะเกลือหรือเปล่า ว่าจะเกลือหรือเปล่า ตอนนี้ยังเท่าทุนอยู่นะยังเท่าทุนอยู่นะฮะ แต่ถ้า free spin scatter แตกเมื่อไหร่นะครับบอกเลยว่ารู้เรื่องได้ได้แล้วเลิกเลยนะครับเอากำไรนิดหน่อยพอ เดี๋ยวมาดูมาสาธิตกันให้ดูว่ามันจะแตกบ่อยขนาดดูดิดูดิดูดิสองร้อยดูดิคูณสี่ไปแล้วฮะ สองร้อยแปดสิบแปดบาทอืมคุ้มอยู่คุ้มอยู่คุ้มอยู่ ถือว่าคุ้มอยู่ ปั่นไปต่อครับขอ scatter เอา scatter ไม่แตกไม่เลิกครับวันนี้ เออสองร้อยสี่สิบไปแล้วไปอีกครับมาคูณสี่ไปแล้วคูณห้าต่อหรือเปล่าอืมไม่ถึง scatter ขาดไปอันเดียวเอง นะครับ ปั่นไปต่อฮะ ใครอยากได้เครดิตฟรีนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับสามารถ add ไลน์ไปสมัครได้เลยฮะลิงก์อยู่ด้านล่างหรือว่าจะคลิกไลน์ที่อยู่บนหน้าจอก็ได้นะ add ไปได้เลยพิมพ์ไปได้เลยนะครับสามร้อยแปดสิบครับช็อตนี้โอ้โห อัดอั้นมาจากไหนเนี่ยแตกรัวๆยี่สิบสี่บาทขำๆ ปั่นไปต่อครับ ปั่นไปอีกครับ ปั่นไปอีกครับ ปั่นไปอีกครับมาอีกครับสิบ สิบ สิบครับวายมาแล้วครับสามร้อยหกสิบแปดบาทครับอีกแล้วเจ็ดร้อยยี่สิบบาทโอ้โหช็อตนี้อีกห้าร้อยอีกยี่สิบไปอีกไปอีกอย่าหยุดร้อยยี่สิบไปอีกร้อยหกสิบแปดโอ้โหเท่าไหร่ สองพัน กว่าแล้วเนี่ย เงินรางวัลก้อนโตซะด้วยเท่าไหร่ สองพัน กับอีกสี่บาทนะครับ โจรสลัดคาวบอยอ่าหัวกะโหลกคนนี้ฮะโหดมาแรงจริงกำไรวันนี้มา สองพัน แล้วนะ กำไรวันนี้มา สองพัน แล้วนะครับ หนึ่งหมื่นหกพัน แล้วครับตอนนี้แต่ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวปั่นไปต่อครับบอกแล้วอยู่กันยาวๆคลิปนี้ scatter free spin ไม่แตกไม่เลิกผมบอกไว้แล้วฮะ ปั่นไปครับมาสิบบาท สิบสองบาทอ่าปั่นไปต่อครับ ปั่นไปต่อครับ เอาเข้าไปครับ เอาไปอีกเออโหยมันเริ่มจางๆแล้วนะรู้สึกว่ามันเริ่มจางๆลงแล้วนะตั้งแต่ไอ้ไอ้ไอ้เงินรางวัลก้อนโตแตกนี่เริ่มจางๆเริ่มจะไม่ค่อยแตกแล้ว แต่ผมไม่ย่อท้อครับวันนี้ทุนค่อนข้างหนาอยู่นะฮะ ทุนค่อนข้างหนาอยู่ครับ มาปั่นไปต่อครับมาอีกยี่สิบสี่บาทปลอบใจ เล็กๆน้อยๆนะครับอย่าลืมนะครับผมเว็บนี้ใครที่สมัครใหม่นะครับรับเครดิตฟรีหนึ่งร้อยบาทนะครับไม่ต้องไลค์ไม่ต้องเมนไม่ต้องแชร์นะฮะรับได้เลยทันทีครับผม add ไลน์ไปได้เลย scatter มา scatter ต้องมาแล้วจังหวะนี้กูว่าต้องมาแล้วสองช่องแรกมาติดกันขนาดนี้ช่องนี้ต้องมาแล้วต้องอาได้แล้วเรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ free spin free spin เท่าไหร่ free spin เท่าไหร่ สิบสองครั้งนะครับเกมนี้ free spin สิบสองครั้งนะฮะอ่ะกด buy ครับปั่นไป ได้ไหม ได้ไหม ยังไงมาหน่อยครับเก้าแปด เจ็ด หก ห้า สี่อ้าวมาครับ วาย วาย กลางจอเลยครับ แตกคอมโบไหมแม่ได้แค่คูณสามนะครับมาสี่ คูณต่อครับอ่ามาแล้วร้อยยี่สิบวายมาอืมอีกแปดสิบมาคูณห้าไปอืมไปคูณหกไปคูณหกไป ไม่ถึงสามร้อยหกสิบบาทครับช็อตนี้สาม สามละสอง มาอีกไหมฟรีในฟรีหรือเปล่าฟรีในฟรีหรือเปล่าอืมไม่ถึงนะครับ เสียดายถ้าฟรีในฟรีอีกนี่คุ้มสุดคุ้ม มาอีกร้อยหกสิบแปดบาทสามร้อยสิบสองบาทมาครั้งสุดท้ายแล้วครั้งสุดท้ายแล้วขอปิดท้ายสวยๆหน่อยแตกๆมาเก้าสิบหกบาท จบยังเจ็ดสิบสองบาทยังไม่จบจบยังโอ้โหจบเร็วเกิน เงินรางวัลรวมเท่าไหร่ครับขอดูหน่อยขอดูหน่อยเก้าร้อยแปดบาทครับได้รางวัลน้อยกว่าไอช็อตเมื่อกี้นะ สองพัน กว่าบาท นะครับอ่ะใครสนใจนะครับอยากแตกแบบนี้นะครับแอดไลน์ไปได้เลยครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ